ก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับนัดที่ 2 ของรายการฟุตบอลหญิง ชิงแชมป์อาเซียน 2025 ซึ่งทีมชาติไทยถล่มทีมชาติกัมพูชาไปอย่างขาดลอย 7-0 สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวกีฬาประจำวันที่ 10 สิงหาคม 2568 เริ่มกันที่ผลฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน นัดที่ 2 กันนะคะ ซึ่งนัดแรกไทยมี 3 แต้มจากการชนะอินโดนีเซียเกมนี้ พบกับกัมพูชาทีมชาติไทยมาได้ประตูในนาทีที่ 38 จากแมกดิสันเจดแคสทีน จังหวะของบอลในกรอบเขตโทษก่อน พลิกบอลเห็นแอดเข้าประตูไปอย่างสวยงามทีมชาติไทยขึ้นนำ1สกอร์เริ่มไหลนาทีต่อมาเจนิสตาจินันทุยาได้บอลหลุดมาทางซ้ายก่อนได้ จังหวะยิงยัดเสาแรกเข้าไปทีมชาติไทยนำทีมชาติกัมพูชา 2-0 และนาทีที่ 45+1 แมดดิสันเจดแคสทีนเก็บตกบอลจากจังหวะที่กองหลังกัมพูชา สกัดบอลพลาดซัดเป็นประตูขึ้นนำเป็น 3-0 จบครึ่งแรก ไทยนำ 3-0 ส่วนครึ่งหลังไทยมาบวกเพิ่มอีก 4 ประตูสรุปไทย ถล่มกัมพูชาไป 7-0 คู่อื่นๆที่น่าสนใจ ทีมชาติอินโดนีเซียแพ้ให้กับเวียดนาม 7-0 ทีมชาติติมอร์เลสเต้ แพ้ให้กับทีมชาติเมียนมา 3-0 ทีมชาติออสเตรเลีย เขียนชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไป 1-0
สรุปตารางคะแนนของกลุ่ม A ทีมชาติไทยแข่ง 2 นัดมี 6 แต้ม เวียดนามแข่ง 2 นัดมี 6 แต้ม กัมพูชาแข่ง 2 นัดมี 0 แต้ม อินโดนีเซียแข่ง 2 นัดมี 0 แต้ม ตารางคะแนนของกลุ่ม B เมียนมาแข่ง 2 นัดมี 6 แต้ม ฟิลิปปินส์แข่ง 2 นัดมี 3 แต้ม ออสเตรเลียแข่ง 2 นัดมี 3 แต้ม ติมอร์เลสเตแข่ง 2 นัดมี 0 แต้ม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยคว้าแชมป์มาให้ได้นะครับ